เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวการทำโบท็อกกันนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยสิ่งที่หมอจะทำให้กับคนไข้เพื่อแก้ปัญหาสำหรับวัย 30 บวก ก็คือริ้วรอยค่ะ บริเวณตีนกา บริเวณหว่างคิ้ว บริเวณหน้าผากเป็นจุดหลักเลยนะคะ แล้วก็จะฉีดเพื่อยกหางตาขึ้นเล็กน้อย หน้าก็จะดูสดชื่นขึ้นด้วย ทีนี้บริเวณกรอบหน้าเราจะทำการลิฟต์กรอบหน้า ฉีดเพื่อกระชับแล้วก็ทำให้กรอบหน้าเนี่ยดูคมชัดขึ้นค่ะ เราจะไม่ลดกรามในวัย 30 บวก เพื่อป้องกันใบหน้าห้อยหย่อนคล้อยนะคะ แนว jawline นะคะกำลังมาเลยนะคะ เทรนด์ปีนี้เนี่ยถ้าใครไปลดกรามนี่พลาดเลย เดี๋ยวหมอก็จะฉีดลิฟต์กรอบแล้วก็จัดแนว jawline ให้กับคนไข้ หน้าของคนไข้ก็จะดูกระชับเข้ารูปมีแนว jawline ที่สวยขึ้น ได้งานผิวที่ดูเด็กและดูสดชื่นขึ้น ริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตีนกาหว่างคิ้วหน้าผากโดยรวมทั้งหมดที่ดีขึ้นค่ะ